สวัสดีครับผมอยู่กับผมไบอันกันอีกแล้ว วันนี้เราจะออกเดินทางไปปล่อยตัวนักโทษ แล้วก็ฟาร์มเลเวลแบบว่าโคตรอ่วมสักวันจะเลเวล2,000 ให้ได้เลย ไหนๆก็มากันละมัวรอแล้วกันอยู่นะออกเดินทางกันเลย ว้าว DNA SHOP ร้านรับฟาร์ม map Roblox ที่บอกได้เลยว่าโคตรจะดี รับฟาร์ม map เช่น Blox Fruit โบคุโน โรกูนมาซิตี้คิงพีทเจ้าเบกระแกนพีทแถมยังรับกดผลไม้ปีศาจอีกว้าวโคตรแจม แล้วก็ยังรับกด game pass อีกด้วยบอกเลยว่าโคตรดี สำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่ต้อง DNA SHOP เท่านั้น เปิดมาก็มาพับกบไอ้พบกับใบหน้างงๆของไบอันสุดจะหล่อเหลาที่กำลังงงอยู่ว่าที่นี่คือที่ไหน ผมว่าได้โกหกคนดูได้บอกว่าตัวเองแอบไม่ได้จนเลเวล800 แล้ว ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับทุกคนพอดีมาเล่นเพลินไปหน่อย ถ้าคนดูให้อภัยก็ขอคนละ50ไลค์ละกันก็ถือว่าคนดูให้อภัยแล้วกันนะครับ โอเค เข้าเรื่องกันต่อ แต่เดี๋ยวก่อนนี่มันอะไรวะเนี่ย ว้าวโคตรเฟี้ยวเลยทำได้ไงวะเนี่ยเอาผ้าหนีบโต๊ะเหรอหรือยังไงวะเนี่ยโคตรเฟี้ยวเลยอ่ะจ้างมันผมไปก่อนดีกว่าแล้วจากนี้ผมเจอกายกรรมจากผู้เล่นคนนั้น ผมก็ออกมาสุ่มผลดูหน่อยดีกว่าเผื่อฟลุกดวงดีได้ผลที่ดีกว่าผลแสง และซึ่งผลที่ผมได้ก็คือผลควันว้าแย่จังเอาไปเก็บเข้ากล่องก่อนดีกว่าลองกล่องไปนะจ๊ะเจ้าหนู แล้วจากนั้นผมก็ออกเดินทางไปฟาร์มเลยทันทีที่รับ quest อยู่ตรงไหนวะจู่ๆก็ลืมอ้อตรงนู้นไง ไปฟาร์มสักหน่อยดีกว่า ซึ่ง quest นี้มันจะให้ผมไปจัดการกับเจ้า Swan Pirate ทั้งหมด 8 ตัว แน่นอนว่าโคตรจะ easy ไหนลองเจอกันหน่อยซินี่นะเอ้ยเอ้ยมา เพื่อนนายมาด้วย เอาเพื่อนมาด้วยนี่ไง ให้หมดเลย ให้หมดเลย แล้วหลังจากนี้ผมก็ฟาร์มตรงนี้ยาวๆ ฟาร์มมาแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มมาแล้วฟาร์มอีก แล้วหลังจากนี้ผมฟาร์มมาได้ในเดียวความง่วงมันก็กำเริบ แน่นอนสิครับ ผมรับ แล้วหลังจากนี้ผมตื่นขึ้นมาก็รอไป2 ชั่วโมงกว่าจนสามารถสุ่มผลได้ โอเค ขอผลดีๆรอบนี้จะไม่ง่วงเลย โอ้ดวงทำด้วยอะไรวะเนี่ย สงสัยต้องมีคอนเทนต์สุ่มผลตามสูตร FC อะไรงี้แล้วหรือเปล่า เพื่อจะได้ผลดีขึ้นลองกล่องไปอีกผล ไหนเช็คซิมีผลอะไรดีๆขายบ้างไหมเนี่ยเราอะไหนดูหน่อยซิมีผลอะไรบ้างเนี่ย โอ้โห ผลโคตรดี ดีกับผีอะสิ โอ้โห กลับไปฟาร์มต่อดีกว่าอย่างเงี้ยเราจากนั้นผมก็รีบมุ่งหน้าไปฟาร์มต่อพร้อมกับอาการน้อยที่สุดในผลไม่ดี ไหนๆก็ไม่มีที่ลงละขอมาลงกับเจ้าหนี้แทนละกัน เอ๊ะอาจจะ บ้านหายไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย มันหายไปไหน แล้ววิ่งได้ด้วยอ่ะ เฮ้ย บ้านหาย คนอื่นยังจะเห็นบ้านไหมวะเนี่ย ถ้าไม่เห็นนี่เสร็จโจรเลยนะ เวลามีเรื่องกับใครอย่าได้วิ่งเข้าไปแอบ แล้วหลังจากที่ผมฟาร์มมาได้สักพักจู่ๆท้องฟ้าก็มืดขึ้นมา เกิดอะไรขึ้นกับโลกนี้กันวะเนี่ยแล้วจากนั้นผมก็รีบบินหาผู้เล่นคนอื่นว่าเขาจะทำยังไงกัน แต่ดูเหมือนจะมีผู้เล่นคนหนึ่งกำลังมุ่งหน้าไปยังเกาะอะไรสักอย่าง ซึ่งผมก็ไม่รู้เพราะว่ามันมืดมาก จากนั้นผมก็บินตามดูผู้เล่นคนนั้นเพื่อที่จะดูว่าเขาจะไปยังเกาะอะไร แล้วหลังจากที่ผมบินตามมาได้สักพักผมก็ได้เจอกับเกาะเกาะหนึ่งเข้า ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นเกาะของเจ้าบอสหนวดดำแน่นอนรอได้ล่ะไบอันก็ขอดูด้วยแล้วกันยืนดูอยู่เฉยๆมันจะไปสนุกอะไรใช่ไหมล่ะเราจากนั้นไบอันก็ช่วยเขา fight กับเจ้าบอสหนวดดำกันอยู่พักใหญ่ แบบว่าใส่กันอย่างบึ้มบัมซัมเบ้อะแล้วหลังจากที่ผมช่วยกันตีกันมาได้สักพัก ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะปล่อยโด skill กับเขากันบ้างหรือเปล่าวะเนี่ยแล้วพอหลังจังหวะที่เจ้าบอสหนวดดำตายแต่กลายเป็นว่าไบอันไม่ได้หาอะไรกลับมาเลยอะเฮ้ยท้อแท้กับชีวิต ช่างมันกลับไปฟาร์มต่อก็ได้ แล้วหลังจากที่ผมกลับมาฟาร์มต่อไปได้สักพักก็มีแขกมาเยี่ยมเยือนว้าตัวโคตรใหญ่ นี่สินะผลพระพอผมเห็นเจ้าหมอนี่เลยทำให้ผมนึกขึ้นได้ว่าทำไมไม่ซื้อผลพระมาใช้วะจะซื้อผลแสงมาทำเพื่ออะไรเนี่ย เพราะว่าตอนไปอ่านเม้นใน 250 วันที่แล้วมีแต่คนบอกว่าผลพระดีกว่าทั้งนั้นเลยอะซึ่งตอนนี้ซื้อผลแสงผมก็ไม่รู้ว่าผลพระมันจะดีขนาดนี้ไง ต้องขอโทษด้วยนะครับ ครั้งหน้าไบอันจะหาข้อมูลมาให้ดีกว่านี้ แต่รอบนี้ก็ทนฟาร์มด้วยผลแสงไปก่อนแล้วกัน แล้วหลังจากที่ผมกำลังทนฟาร์มแบบชิวๆอยู่จู่ๆเจ้าพี่เบิ้มของเราก็บ้าคลั่งจู่ๆก็มาแย่งฟาร์มเฉยเลยอะแล้วก็มีการมาแวะยืนมองด้วยความสะใจหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ ส่วนไอเราก็งงจู่ๆมาทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรทั้งๆที่แบ่งที่ฟาร์มไว้ให้เราแท้ๆไม่ได้เข้าไปแย่งด้วย แต่กลับมาแย่งฟาร์มแล้วมองหน้าตาสะใจกันเฉยเลยอะจากนั้นผมก็ปล่อยไปแล้วผมก็ฟาร์มในส่วนของเราต่อ แล้วหลังจากตอนแรกเนี่ยผมโดนกระทำแล้วผมไม่ได้โต้ตอบกลับไป รอบนี้เหมือนพี่แกเห็นผมอ่อนแอเลยจะเข้ามาแย่งฟาร์มมันอีกรอบ แต่รอบนี้มันมากกว่ารอบแรกก็คือ เจ้าเบิ้มพยายามที่จะปล่อย skill ใส่เพื่อที่จะฆ่าผม แต่แน่นอนผมเป็นฝ่ายที่ใจเย็นผมก็เลยไม่เลือกที่จะโต้ตอบกลับไป แต่พอผมตายแล้วเกิดใหม่เสร็จเท่านั้นแหละ ผมก็เลยเลือกที่จะสู้เพื่อโต้ตอบกลับ เพราะว่าดูอย่างทรงแล้วเหมือนเจ้าหมอนี่ต้องการที่จะมีเรื่องกับเราจริงๆแล้วแหละ ได้ เดี๋ยวไบรอันจัดให้ จากนั้นผมก็รีบมุ่งหน้าไปหาเจ้าบิ๊กเบิ้มตัวนั้นด้วยความไวแสงทันทีแล้วจากนั้นผมก็ทำการเปิดไปก่อนเลยหนึ่ง skill แล้วดูเหมือนว่าเจ้าเบิ้มก็จะตั้งรับการต่อสู้พร้อมแล้วเหมือนกัน จากนั้นผมก็ใช้ skill ต่อเจ้าเบิ้มไปเรื่อยๆ แต่ดูเหมือนว่าจะตีมันไม่เข้าเลยแฮะ ซึ่งมันก็ตีผมไม่เข้าเหมือนกัน เอ๊ะ หรือจะเป็นเพราะว่าผมลืมเปิด PVP โธ่ไอเราก็ใส่กันอย่างนัว สุดท้ายลืมเปิด PVP ว่าทำไมอยู่ทำไมตีกันไม่ตาย เอาใหม่แล้วกันได้เจ้าเบิ้ม รอบนี้จะไม่ลืมอีกแล้ว มาเดี๋ยวพี่จัดให้ไอ้น้องเอ้ยมาเด้มาเด้นี่ไงนี่ไงนี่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 มาสิไอ้เจ้าเบิ้มคิดว่าแน่เหรอว้าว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 แรงเหมือนกันนะเนี่ย skill เราเว้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาสิมาสิเว้ยเว้ยเว้ย skill มันแรงจังเลยอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเออเราไหนจะได้ผมแพ้กับไอ้เจ้าเบิ้มผมก็เลยเลือกที่จะมาแกล้งมันตอนกำลังฟาร์มอยู่ วิธีการแก้ก็คือการลัดเจ้ามอนที่มันกำลังฟาร์มอยู่เหมือนกับที่มันทำใส่กับผมยังไงล่ะอันนี้ที่ผมไม่ได้มาแกล้งมันหรอกแต่ผมยังฟาร์มไม่เสร็จต่างหากแต่ผมก็อยากให้มารู้ซะบ้างว่าเวลาทำใส่คนอื่นเขาแล้วพอตัวเองโดนคือมันเป็นยังไง ใจเย็นๆมาเราโอกาสนี้มานานอ้อยไม่โดนเอาใหม่แล้วกันนี่ไงได้มาแล้วตัวหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยไปตัวไหนอีกอะตัวนั้นใช่ไหมได้เลยรอใจเย็นๆนี่ไงปล่อย skill แก้ไปก่อนแล้วก็นี่ไงแล้วก็นี่ไงเรียบร้อยแปดแล้วจ้า thank you มากไอ้เบิ้มแล้วหลังจากที่ผมแย่งฟาร์มเจ้าเบิ้มเสร็จผมก็ไปขโมยเซิร์ฟ VIP ของคนอื่นมาฟาร์มเพื่อที่จะได้มีพื้นที่ส่วนตัวหน่อยจะได้ฟาร์มแบบชิวๆแบบไม่มีใครมาแย่งแล้วหลังจากนี้ผมก็ได้ฟาร์มอยู่ตรงนี้ยาวๆเลยจนเลเวลถึง850พอเลเวลถึง850แล้วผมก็ลองรับ quest บอสของเจ้าหมอนี่ดูเพื่อที่จะไปลอง fight ดูหน่อยว่ามันจะคณามือไหมแล้วพอหลังจากที่ผมรับ quest เสร็จผมก็เลยมุ่งหน้าไปหามันทันทีไหนมาลองเจอกันหน่อยสิจะเก่งแค่ไหนกันเชียวนี่ไงเปิดก่อนได้เปรียบยังไงจังหวะนี้นี่ไงเอา skill นี่ไปกินนี่ไงแถม two in one นี่ไง skill เตะโอ้ยเจ็บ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 ตีแรงเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยมันหลบได้เฮ้ยอะไรวะเนี่ยมาดินี่ไงโอ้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 ใจเย็นใจเย็นไอ้หนุ่มยังไงมาตั้งหลักได้แล้วมาขอรอ skill ก่อนอุ้ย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 มันไกลจังว่า skill เนี่ยนี่ไงมาอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วยังไงนี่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 เอาไปกินไปแล้วจ้าจะตายจะตายวายโอ้แรงเหมือนกันนะเนี่ยนี่ไงกระเด็นไปซะเอาหายไปไหนไม่ได้อ๋ออยู่นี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 ่มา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 เด้นี่ไงเตะรัวๆยังไงนี่เปิดให้สังเกตแป๊บนึงนี่ไงเอาไปกินโอ้ยไปแล้วหนีหนีหนีอย่าตายจะตายมาเด้นี่ไงมามาโอ้ยเกือบโดนยังไงนี่เอาไปกินอีกนี่ไงหลบหลบจังหวะนี้หลบไงหลบได้หนีละเจอกันไอ้หนุ่มฮ่าฮ่าฮ่าไม่น่ามันกระจอกอย่างงี้วะเนี่ยฮะนี่ไงโอ้ยตายแล้วหลังจากที่ผมโดนเจ้าบอสสปริงตบตายแบบยับเยินผมก็เลยมุ่งมั่นที่จะฟาร์มเลเวลให้ได้เยอะมากกว่านี้แต่ระหว่างฟาร์มผมก็ไม่รู้ว่าคลิปหยุดอัดไปตอนไหนแล้วพอผมไปเช็คทีแม่งพื้นที่เต็มตัดไม่ที่ตอนนี้เลเวลก็ปาไป875แล้วในระหว่างเช็คผลไม้ปีศาจแล้วตอนนี้ผมก็สัมผัสได้ว่าควรที่จะเปลี่ยนจุดฟาร์มได้แล้วอย่างยิ่งแล้วจากนั้นผมก็เดินทางไปยังเกาะถัดไปทันทีเพื่อที่ไปฟาร์มเลเวลแบบหนำใจ ถึงแล้วก็ set spawn สิรออะไรแล้วพอหลังจาก set spawn เสร็จก็ฟาร์มยาวๆสิ บอกแล้วว่าหลังจากการฟาร์มตัวนี้เป็นการฟาร์มที่ยาวนานมากซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมฟาร์มเจ้าเกมนี้ไปขนาดนี้ได้ยังไงหรือว่าเป็นว่าผมนอนไปฟาร์มไปกันแน่วะเนี่ยแล้วพอหลังจากที่ผมฟาร์มเลเวลจนถึง909โรงงานผลิตผลปีศาจมันก็เกิดพอดีผมกับกลุ่มน้องๆก็รีบมาช่วยตีกันแต่ว่าตีกันอยู่2คนนี่เรียกว่ากลุ่มได้ไหมวะเนี่ยแล้วพอหลังจากที่ผมตีเจ้าโรงงานเสร็จผมก็ได้ผลยางมาโอ้ว้าวลงกล่องอยู่เพื่อนซะเจ้าหนูไปลงไปอยู่กับเพื่อนเลยแล้วหลังจากนั้นผมก็ไปฟาร์มต่อแบบว่าโคตรอ่วมเลยอะจนถึงเลเวล965แล้วจากนั้นผมก็ได้เวลาเปลี่ยนไปฟาร์มยังเกาะอื่นแล้วซึ่งเกาะถัดไปที่ผมจะมาฟาร์มก็คือเกาะซอมบี้แล้วพอหลังจากที่ผมฟาร์มเกาะซอมบี้ไปได้สักพักผมก็เดิน YouTube เล่นแล้วไม่รู้ว่าโชคชะตามันคิดอะไรกับผมจู่ๆคลิปสอนปล่อยตัวนักโทษก็ขึ้น feed ขึ้นมาแล้วจากนั้นพอผมฟาร์มเลเวลเสร็จผมก็ได้มุ่งหน้าไปยังบาร์เพื่อที่ไปทำ quest ปล่อยตัวนักโทษแล้วพอหลังจากที่ผมถึงเกาะผมก็ได้มุ่งหน้ามายังบาร์ทันทีแต่แน่นอนก็จะทำ quest ขอสุ่มผลไม้ปีศาจก่อนสักหน่อยขอผลดีๆเห็นนั้นรอบนี้อะมาไหนดูหน่อยซิ Smoke เอามาทำไมวะเนี่ยเอาไปเก็บเข้ากล่องเลยสิรออะไรไหนดูหน่อยสิ เอาเก็บไม่ได้อีกเอาอะไรวะเอามีแล้วล่ะมี smoke อยู่แล้วทิ้งสิรออะไรเฮ้ยจากนั้นผมก็วิ่งมาคุยกับเจ้าโทมิโอว่ามันจะให้ผมไปทำอะไรแต่ดูเหมือนว่ารอบนี้ quest มันจะให้ผมไปช่วยคนที่อยู่ในคุกที่ stadium นั่นผมก็ไม่รอช้ารีบมุ่งหน้าไปที่นั่นทันทีดูเหมือนว่าคุกพวกนี้จะอยู่ใต้ stadium แท้แน่นอนตาม step มี puzzle ให้แก้คนอย่างไบอันมันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วเดาเป็นอันดับแรกจากนั้นผมก็วิ่งใส่เลยซึ่งไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหนอาชีพนี่ไงแล้วก็อาชีพอ้าวหายไปไหนหมดอ่ะเอาไม่ใช่เหรอวะเนี่ยมันก็ต้องไม่ใช่อยู่แล้วไม่ล่ะมั่วขนาดนี้แล้วจากนั้นผมก็ใช้วิชา YouTube นั่งดูวิธีพาคนพวกนี้ออกมา แล้วพอหลังจากนั้นผมนั่งดูวิชาเสร็จผมก็รอวิชาได้ทันที อันไหนต่อว่าหาแป๊บนะน่าจะ อันนี้ใช่ไหมอันนี้นี่ตรงนี้เลยนี่ไงแปะเข้าไปแล้วก็อันไหนต่อว่าอันไหนวะตรงนี้นี่ไงตรงนี้เลยใช่ใช่ใช่ตรงนี้เลยนี่ไงแล้วก็น่าจะใช่ตรงนี้นี่แล้วก็ตรงนี้โอเคแล้วก็อีกตรงหนึ่งก็น่าจะตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็ตรงนี้ชึบนี่เรียบร้อยว้าวได้ item ใหม่ด้วยโคตรเฟี้ยวแล้วพอหลังจากทำ quest นี้เสร็จไปฟาร์มต่ออีกสักหน่อยดีกว่าเราจากนั้นผมก็มาฟาร์มเรเวลอีกสักนิดหนึ่งฟาร์มแล้วฟาร์มอีกฟาร์มแล้วฟาร์มอีกจนแล้วว่าถึง971แล้วจากนี้ก็ถึงเวลาที่ไบอันต้องไปแล้วขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมจนจบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ไบอันด้วยล่ะบ๊ายบาย